ทำไมต้องใช้ Double X Double X เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีส่วนประกอบหลายชนิดที่สามารถช่วยปกป้องร่างกายได้ในด้านต่างๆ ซึ่งอาจมีผลเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและรักษาสุขภาพที่ดีได้ดังนี้ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน Double X อาจมีส่วนประกอบที่ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเช่นวิตามินซี D และสารสกัดจากพืชที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ Antioxidants ที่ช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งและโรคต่างๆ รักษาสุขภาพหัวใจ บางสารอาหารใน Double X เช่นกรดไขมันโอเมก้า 3 และวิตามิน E อาจช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด เพราะมีคุณสมบัติในการลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดและช่วยในการรักษาสมดุลของไขมันในร่างกาย ส่งเสริมสุขภาพผิว สารอาหารบางประเภทใน Double X อาจช่วยในการป้องกันความเสียหายจากอนุมูลอิสระต่อเนื้อเยื่อผิวพรรณและช่วยในกระบวนการสร้างเซลล์ผิวใหม่ การดูแลสุขภาพ การบริโภค Double X ร่วมกับการรับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนและการออกกำลังกายสม่ำเสมออาจช่วยในการรักษาสุขภาพที่ดีโดยรวม อย่าลืมปรึกษาแพทย์หรือโภชนาการหากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมก่อนการใช้ Double X หรือผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่เสริมสร้างสุขภาพ
นิวทริไลท์ Double X Phyto Blend ประกอบด้วยวิตามินรวม เกลือแร่รวม และไฟโตนิวเทรียน จากผักผลไม้หลากสี รวมอยู่ในกล่องเดียว